คูเมืองและประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ปีนี้ก็ยังคงคึกคักค่ะเสน่ห์อย่างหนึ่งของเชียงใหม่คือการขับรถกระบะบรรทุกถังน้ำเล่นน้ำกันรอบๆคูเมืองเนี่ยนะคะ ปีนี้ยังคงคุมเข้มเรื่องของการจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตรวจสอบบรรยากาศเพิ่มเติมกับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากบริเวณประตูท่าแพค่ะ คุณปัดคะเชิญค่ะ
ครับชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวนะครับต่างออกมาเล่นน้ำกันอย่างเต็มตัวแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณข่วงประตูท่าแพที่ขณะนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเดินทางมาเล่นน้ำกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวครับ
ที่ใส่แว่นเป็นผู้ชาย
นักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยนะครับต่างพากันออกมาเล่นสาดน้ำกันที่บริเวณข่วงประตูท่าแพและหลายจุดทั่วเมืองกันอย่างชุ่มฉ่ำตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะพื้นที่รอบคูเมืองเชียงใหม่และบริเวณข่วงประตูท่าแพนะครับพ่อค้าแม่ค้าพากันเปิดร้านขายอุปกรณ์เล่นน้ำและอาหารเครื่องดื่มครับโดยไม่พบการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาวางขายเนื่องจากมีคำสั่งห้ามโดยเด็ดขาดครับ ขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าปีนี้สงกรานต์ถือว่าเริ่มเร็วครับและอยากให้นักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นควันรวมถึงปัญหาภัยพิบัตินะครับซึ่งปีนี้นะครับดูแล้วมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ
สงกรานต์เชียงใหม่ปีนี้ครับ
ครับก็รู้สึกว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เริ่มต้นเร็วเหมือนกันเนาะอย่างวันเมื่อคืนก็คือเริ่มกะลาที่เมย่าครับสนุกมากเลย
เราคาดหวังให้ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ก็อยากให้คาดหวังให้ทุกที่มันแบบกระตุ้นเศรษฐกิจไปเลยอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ปีนี้ช่วงนี้มันฝุ่นเยอะมากที่ผ่านมาก็คือฝุ่นเยอะมากอยากให้บูมยิ่งกว่าฝุ่นสงกรานต์ปีนี้ต้องสู้ฝุ่นครับ
ด้านพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งให้ตำรวจทุกพื้นที่เข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดจนเข้มงวดมาตรการเมาไม่ขับและเพิ่มกำลังและรอบสายตรวจออกตรวจตราพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณรอบคูเมืองที่ทางจังหวัดได้มีมาตรการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากพบฝ่าฝืนนะครับให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทันที ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการประชาชนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวร่วมพิธียอสวยไหว้สาพญามังรายครบรอบ 729 ปีการสถาปนาเมืองเชียงใหม่โดยทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 59 รูปเนื่องในวันสถาปนาเมืองเชียงใหม่ 729 ปีเพื่อความเป็นสิริมงคลและเริ่มต้นประเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่และระลึกถึงกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ทั้ง 3 พระองค์ประกอบด้วยพญามังรายพ่อขุนรามคำแหงและพญางามเมืองซึ่งสร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ ครับสำหรับเทศกาลเวิลด์สงกรานต์ท่าแพเชียงใหม่นะครับจะมีการเปิดพิธีในวันพรุ่งนี้ในเวลา 16 นาฬิกาโดยจะมีนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมด้วยนะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับขณะที่วันที่ 19 เมษายนนี้นะครับก็จะมีการนำช่างฟ้อนกว่า 20,000 ชีวิตนะครับใน 25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมฟ้อนเล็บเพื่อเฉลิมฉลองที่จังหวัดเชียงใหม่ครบรอบ 729 ปี รวมถึงจะมีการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กด้วยนะครับว่าการฟ้อนในครั้งนี้นะครับมีการนำช่างฟ้อนจำนวนมากที่สุดมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณคุณปัดค่ะ
ขอบคุณค่ะ